อย่าทำแบบนี้นะครับ เวลาเล่น dran buster มีเพื่อนๆบอกเจ้าตัวนี้เนี่ยมันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ส่วนตัวผมมองว่าเป็นเบอีกตัวหนึ่งที่หวังผลได้มากๆ ถ้าผม shoot เอียงมากๆเนี่ยตัวเบสมดุลก็จะไม่ค่อยดี มันก็จะเด้งแบบนี้เลยครับ แล้วถ้าผมไม่เอียงเลยล่ะ ตัวเบก็จะวิ่งเข้าลายได้แรงมากๆเลยครับ แต่จะตีแนวนอนซะส่วนใหญ่กับวิ่งมั่วประมาณหนึ่งเลย แต่ผมอยากให้เพื่อนๆใช้ประโยชน์จากคมเบสที่มันยื่นออกมาสักหน่อยครับ เพียงแค่เอียงสักเล็กน้อยหนึ่งเนี่ย ให้เบใน phase แรกมันเอียงเจาะปะทะ ratchet ของฝ่ายตรงข้าม แล้วค่อยวิ่งเข้าลาย การวิ่งก็จะไม่มั่วมากครับ combo ที่ผมจะเล่นวันนี้นะครับก็คือ 460 bit fat ครับ เดี๋ยวไปลองกันเลยดีกว่า รอบแรกลองมาเจอกับ Wizard Rod ก่อนเลยนะครับ จุดที่ผมไม่เอียงสักเล็กน้อยเนี่ย มันจะวิ่งเข้าไปปะทะ ratchet Wizard Rod แบบนี้เลยครับ ต่อมาเป็น Hell Arc บ้างนะครับ ควงทีเดียวเอาอยู่เลยนะครับ ลองมาเจอกับ Dran Brave บ้างครับ ปัจจัยที่เพื่อนๆมองว่ามันไม่เก่งเนี่ย แรง shoot อาจจะยังไม่ถึง หรือว่าองศาการ shoot อาจจะยังไม่ดีเท่าไหร่ ผมหวังว่าคลิปนี้จะช่วยเพื่อนๆในการเล่น dran buster ได้ดีขึ้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจ dran buster เนี่ย เดี๋ยวไว้ผมมาปักตะกร้าให้นะครับ ฝากติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ